แคปซูลเห็ดโคน หลุมละสามเมตร วันนี้มาสวนป่านะครับ มาฝังเชื้อเห็ดโคนแคปซูล นะครับ ฝังลงไปตอนนี้เราฝัง ฝังไปรอบต้นละ หมดไป สองซองแล้วนะครับในเรามาเข้ามา มาคนเดียวนะครับ ไม่เข้ามา ตอนนี้เรากำลัง ลงนะครับ ลงรอบๆนะครับเอาจุดนี้เป็นจุดสำคัญก่อน ดูที่ว่า มันจะขึ้นยังไงนะ เป็นแคปซูลนะครับ แคปซูล จะใส่หลุมละสามเม็ด ฝัง ก็บอกก็ ปีนี้รอไปก่อน ขุดลงไปแล้ว มันเจอปลวกครับ นะก็เลย น่าจะ มีความหวังหน่อย แคปซูลเห็ดโคน หลุมละสามเม็ด ขุดไปเจอปลวกเลย ครับตอนนี้ได้ฝังเชื้อเห็ดโคนแคปซูล ไว้รอบ ปลวก นะรอบไปละ ฝังไปทั้งหมด สี่ซองนะ อันนี้เอาเฉพาะจุดเดียวเนี่ย นะครับนะฝัง ดูซิว่า ปีหน้ามันจะ ออกผลอย่างไรนั่นเห็ดพิซซ่าเห็ดอะไรดอกเล็กๆขาวๆนะ ขึ้นเต็มเลยนะ ตรงนี้มันน่าจะมี จะมีเชื้อนะเพราะว่ามันมีปลวกขึ้น นะครับ เอาละ ลองดู ว่ามันจะเป็นหมู่หรือเป็นจ่า เอาปลาดุกมาปล่อยไป สองร้อยกบห้าสิบ ชาวบ้านบอกมันก็ออกหมดที่อาจารย์บอก ก็แล้วแต่ ไอ้ตัวไหนอยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ปล่อยมันออกไป นะลงไปแล้วในนี้ ก็ เดี๋ยวก็จะไปเที่ยวแล้วก็จะ ไว้รอดูผลผลิต